พ่อใหญ่เขาจะพูดวันที่ยี่สิบสองสิงหา เป็นวันที่เดิมเนี่ย คนเขาก็พูดกันว่าพ่อใหญ่จะพ้นโทษ ตอนช่วงนั้นไม่ใช่ พ่อใหญ่จะได้ใบบริสุทธิ์ สามสิบเอ็ด สิงหา คือนับตั้งแต่การพระราชทานอภัยโทษของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ยี่สิบสองนี่ก็ไปขึ้นเวที ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวเราเองอะ ถามว่าเราเคยฟังไหม เราชอบฟัง คุณทักษิณพูด on stage ยาวๆมาก คือล่าสุดที่ฟังเนี่ย เป็นของวปอ พูดเรื่อง Modern Capitalism ดีมาก โคตรดี ไม่รู้ใน YouTube ยังมีอยู่ไหมอะ แต่เราหาไม่เจอ เราชอบฟังมาก ฟังแล้วรู้สึกว่า อืม ปังว่ะ นึกออกไหม เออ ก็ลองไปหาฟังดูแล้วกันนะ หาว่าฉันฉีดยาเวอร์ ก็เลิศจริงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะใหญ่นะ อ่ะ เธอก็ลองไปดูแล้วกันนะ ใครว่างก็ไป พารากอนฮอลล์ พารากอนใช่ไหม เออ แพงๆนะจัดสถานที่แพงๆ ไฮโซ ไฮโซ สปอนเซอร์ฉ่ำ สปอนเซอร์มาลงช่องนี้บ้างนะคะ เออ เมตตาหน่อยนะ พ่อใหญ่นะ เมตตานะ โทรบอกหน่อย เสียกลางนะ กราฟ Energy นะ มาลง Spark Update นิดนึงนะคะ รูปเป็นสายฟ้าพลังงานนะคะ คุณนะ ฉีดเวอร์นะคะ ค่าไฟแพง ใครมากูบล็อกเลยค่ะ <laughs> ล้อเล่นนะ อืม ใครว่างไปดูหน่อย น่าจะฟรีนะ เพราะสปอนเซอร์เยอะขนาดนี้นะ เก็บเงินเข้าก็ไม่ไหวนะคะ แต่เขาจะมีโต๊ะให้เธอหรือเปล่า มันดินเนอร์ มันต้องมีของให้กินให้อะไรนะ เออ ต้องไปดูหรือเปล่า ไปลองถามสิ ยังไง